เจ็ด แปด โอเคนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเปิดกาชานะครับผมก็ เป็นกาชาที่ผมเติมเอาไว้นะครับ ก็ไม่ได้ลงคลิปมานานแล้วนะก็ประมาณ เจ็ดแปดเดือนได้นะ ก็ที่ไม่ได้ลงคลิปไม่ใช่อะไรเนาะ ไม่รู้จะลงคลิปอะไร ก็ไม่ได้ลงนานแล้วนะ ก็กาชาที่ผมจะเปิดนะครับก็ไม่ใช่แพ็คแปดสิบเก้านะครับ จะเป็นแพ็คสองเก้าเก้านะครับ หาเรื่องเติมตลอดเลย โอ้ กลัวแบบเกลือมาก เออ เปิดมานี่แบบ มีสูตรเราต้องมีสูตรนะครับทุกคน คือแบบเราต้องมีสูตรเนาะ คือให้มัน กระโดด อืมเจ็ดครั้งเจ็ดครั้งแล้วกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอ้โห สุดยอดครับ โอ้โห น้ำตาจะไหล โอ้โหก็รอบนี้ก็ไม่เกลือนะครับทุกคน แบบนี้ต้องแคปเอาไว้ ปึ๊บแคป นี่ โอเคนะครับต่อไปเราก็จะมาเปิด เกียร์กันเลยครับ ชื่อก็บอกว่าเกียร์เจ็ดดาว ไม่ใช่สิหีบอุปกรณ์เจ็ดดาวแบบสุ่ม เออใจสั่น ใจสั่นใจสั่น เปิด เหมือนเดิมครับเจ็ดครั้ง ครั้งที่แปดเปิดหนึ่ง สองมันจะเป็นอออร่าแสงแบบรอบตัวแบบเท่ๆ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดไป ยังไงมันก็เกียร์กบนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันดีหรือเปล่านะ เพราะเกียร์กบผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามันดีหรือเปล่า แต่โอเคก็แบบ ประวัตินะทุกคนดู ผมเจ็บหนักกับแพ็ค เก้าเก้าได้ดาวินชีนะครับ ก็ถือว่าจุกเลยนะครับก็ พักมานานแล้วก็มาเติมอีกก็ได้ เทพีอาม่านะครับก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับสำหรับตังสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทที่เราเสียไปนะครับ แล้วก็จะเอามาแทน แทนตัวอะไรดี ทีมของผมก็ไม่ค่อยจะโหดเท่าไหร่นะก็ออกแบบ ไก่กาปลากระป๋อง เฮ้ยลืมไปนี่ว่าได้เกียร์ใหม่ ก็ต้องเอามาใส่ อันนี้ถอดออกไปเลย ใส่มันบวกอะไรวะ พลังเวทโจมตี พลังชีวิตต้าน skill ระยะเวลาสร้าง Ranger ต้องอัปเกรดก่อน อันไหนไม่ดียัดเข้าไปเลย มีก็แบบลกลัง ลกคังลกคัง แบบอันไหนไม่ค่อยดีก็แบบยัดยัดไปเถอะ อันนี้ก็ไม่ค่อยดีนะผมว่าเนี่ย โอเค เก็บไว้ก็ได้อันนี้แหละไม่ดีของจริง ไออันเนี้ย บูมเมอแรง นางฟ้า คนเวอร์ ไม่ดีมันไม่ดีอะมันไม่ค่อยดี ก็ไม่รู้ว่าจะเก็บไว้ทำไมนะก็ อันนี้อันนี้อันนี้ก็ไม่ดีนะทุกคน ก็ใส่ไปเลยนะ ก็อันไหนไม่ดีก็ไม่ต้องเอาไว้อะ อุ้ย เวลสี่แล้วจะเวลห้าแล้วจะเวลห้าแล้ว อันนี้ก็ไม่ดีนะเนี่ย ยัดยัดไป โอเคแม็ก โอ้แม็กแล้วแม็กแล้วแม็กแล้ว ก็ถือว่าดีขึ้นนิดนึงนะ สลับ ผมอยากได้ option ลดแรมากเลย ตาความแม่นยำทักษะ ต้านการกระเด็นถอยหลัง ถอยหลัง ตาความแม่นยำ ขอลดแร่ลดแร่ลดแร่ความเร็วโจมตีไม่เอา อัตราความแม่นยำทักษะก็ไม่เอา เอาลดแร่คุณต้องมีเหรียญ โอ้โหตัง ตังไม่ค่อยจะมี ก็จน โอ้โห โคตรจนเลย มีแค่ยี่สิบ ไม่พอด้วย โอเค เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน มันขายได้ไหม โอ้โห ขายได้ด้วย เดี๋ยวค่อยขายแล้วกัน ก็โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ใครที่อยากดูก็ แต่ผมจะพยายาม ทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะแบบคิดออกหรือเปล่าว่าจะทำคลิปอะไร ส่วนมากก็แบบ อืม ชอบทำแบบแนวสุ่มอะ แบบอย่างอื่นผมกลัวไม่มีคนดูไง ก็แบบ คิดว่าแบบไปตี พี วี พี เล่นๆ ทุกคนจะไม่ค่อยชอบดูกันนะ ผมก็เลยว่าอาจจะ เล่นเกมนู้นเกมนี้บ้างอะครับ นานๆที